สวัสดีครับหนึ่งบางกอกครับวันนี้อยู่ที่โครงการบ้านสวนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ หมู่บ้านนี้ หลังนี้ทำทุกอย่างเลยครับ มาดูกันครับ โครงการบ้านสวนพุทธมณฑลหลังนี้นะครับก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับที่เรามีการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันของบ้านเนี่ยใหม่ทั้งหมดแล้วส่งผลให้งานระบบของเดิมเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้เราก็ต้องมีการทำงานระบบขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวเราเบื้องต้นเราไปดูงานประปากันครับ ในระบบประปาของบ้านหลังนี้นะครับก็จะมีท่อเมนอยู่ฝั่งขวาด้านหลังของตัวบ้านนะครับซึ่งเราก็จะทำการเดินท่อเมนตัวเนี้ยเข้าไปในช่องชาร์ปของตัวบ้านแล้วก็ขึ้นงานระบบไปที่ห้องน้ำที่เราจะทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับรวมไปถึงของระบบสุขาภิบาลของบ้านเดิมนะครับเราจะต้องมีการทำห้องน้ำเพิ่มรวมไปถึงเรามีการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันห้องน้ำแล้วก็ฟังก์ชันงานระบบบางส่วนเดี๋ยวเราจะต้องรื้อถังบำบัดเดิมออกนะครับแล้วก็ทำถังบำบัดใหม่ใส่เข้าไปมีการกดเข็มเทลีนซึ่งก็จะเป็นอยู่ในแนวของท่อใยหินด้านหลังบ้านเพื่อจะไปออกสู่สาธารณะนะครับแล้วก็มีการลงถังบำบัดใหม่นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการ test ระบบแล้วก็เดินระบบท่อใยหินของสุขาภิบาลภายนอกใหม่เพื่อจะได้จำ ตัวระบบน้ำบำบัดออกสู่สาธารณะครับ เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้ครับมีการปรับฟังก์ชันใหม่นะครับชั้นหนึ่งเนี่ยเราจะมีส่วนของการเพิ่มห้องน้ำทำให้เราต้องทำระบบของห้องน้ำเนี่ยขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะน้ำดีน้ำทิ้งนะครับรวมไปถึงว่าระบบเก่าของตัวบ้านเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความเสียหายพอสมควรซึ่งเราก็จะทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยครับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับก็จะมีสองส่วนครับจะมีส่วนที่อยู่ภายใต้อาคารอันนี้ก็มีอาการท่อขาดท่อหักใต้บ้านนะครับทำให้การใช้งานของลูกค้าเนี่ยน้ำที่จะออกสู่ถังบำบัดเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้งานได้ครับ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนของการแก้ฟังก์ชันด้านบนนะครับก็จะมีการเดินท่อใหม่เนื่องจากว่าเรามีการขยับตำแหน่งปรับฟังก์ชันห้องน้ำให้เหมาะสมกับบ้านที่เรารีฟังก์ชันครับ ส่วนเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับหลังนี้ก็จะเป็นไฟสามเฟส underground นะครับตัวของสายเมนเราก็จะเข้าจากมิเตอร์หน้าบ้านนะครับลง underground มาแล้วก็จะมาขึ้นอยู่บริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับเพื่อจะต่อเข้าตู้นะครับส่วนตำแหน่งตู้ไฟเดิมเนี่ยก็มีปัญหาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำการซ่อมแซมแก้ไขของตัวโครงสร้างที่ทำตู้ตัวนี้นะครับเราก็จะติดตั้งตู้อยู่บริเวณใกล้เคียงของเดิมตรงนี้นะครับแต่ว่าก็จะเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยครับระบบไฟฟ้าบ้านหลังนี้ก็จะเป็นไฟสามเฟสแก้ไขเดินท่อร้อยสายติดสวิตช์ปลั๊กดวงโคมใหม่ทั้งหมดครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับการรีโนเวทของ Bangkok Asset เนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำใหม่สภาพเดิมเก่าแค่ไหนเราก็สามารถรีโนเวทแล้วก็มีการตรวจเช็คเพื่อส่งมอบความมั่นใจในการใช้งานทุกอย่างให้กับลูกค้าได้ฝากติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะครับขอบคุณครับ